อีกหนึ่งเพื่อนแท้ที่ไม่ทิ้งกัน เปิดโพสต์คิมเบอร์ลี่ส่งกำลังใจให้โบเบญจวรรณหลังปิดฉากรักก๊อตจิรายุ ปิดฉากความรัก สิบ ปีไปแล้วนะคะสำหรับโบเบญจวรรณกับก๊อตจิรายุ โดยเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา สาวโบได้มาออกรายการแฉพร้อมทั้งเปิดเผยเรื่องหัวใจ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเพิ่งบอกเลิกกันก่อนที่จะเข้ารายการเพียงไม่กี่นาทีนี้เอง สัมภาษณ์ไปเธอก็ร้องไห้ไปทำให้ทุกคนในสตูดิโอรายการแฉร้องไห้ตามโบไปเลยทีเดียว ล่าสุดค่ะ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิมเบอร์ลี่หนึ่งในเพื่อนสนิทของสาวโบได้โพสต์ภาพคู่โบลงใน อินสตาแกรม สตอรี่ พร้อมทั้งแนบอีโมจิหัวใจสีขาว ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนสนิท นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนของสาวโบ ได้โพสต์ใน ไอ จี เช่นกัน โดยเธอได้บอกว่าโคตรนับถือหัวใจมึงเลย ความรักที่มีให้แม่งล้นเอ่อและบริสุทธิ์มากๆ เกือบสามเดือนที่มึงพยายามเข้มแข็ง พยายามเก็บ พยายามแบกมันไว้ ล้านคำพูดที่มึงพูดออกมาไม่ได้ ห่วงแต่คนอื่น กลัวคนมองไม่ดี ห่วงแต่อีกคนมากกว่าตัวเอง พอมาวันนี้เห็นน้ำตามึงกลางรายการครั้งแรก เพราะมันแม่งจุกอก ไม่ไหวแล้วจริงๆ กูนี่แม่งร้องไห้ไปด้วย รีบขับรถออกจากบ้านกลางดึก รีบบึ่งมาหา มากอด มาอยู่ด้วย รักและ support มึงเสมอนะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจสาวโบกันเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ